สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ผมจะพาคุณไปสำรวจ list ภาพยนตร์ที่เรียกได้ว่าเป็นระดับตำนาน ที่ไม่ว่าคุณจะเป็นคอหนังหรือไม่ก็ตาม สักครั้งในชีวิตคุณต้องดูให้ได้ หนังเหล่านี้ไม่ได้เป็นแค่ความบันเทิง แต่มันคือประสบการณ์ทางศิลปะ บทเรียนชีวิต และผลงานที่หล่อหลอมวัฒนธรรมโลกครับ การเลือก 10 เรื่องนี้เป็นเรื่องยากมากครับ เพราะโลกภาพยนตร์มีหนังดีๆ นับไม่ถ้วน แต่ผมพยายามคัดเลือกจากความโดดเด่นในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการกำกับ การแสดง บทภาพยนตร์ ความสำคัญทางวัฒนธรรม หรือผลกระทบต่อวงการ ลองมาดูกันครับว่ามีเรื่องไหนที่คุณเคยดูแล้ว หรือยังไม่เคยดูลอง list ไว้ในใจได้เลยครับ เริ่มต้นด้วยเรื่องที่หลายคนยกให้เป็นหนังที่ดีที่สุดตลอดกาลอย่าง The Shawshank Redemption ภาพยนตร์เรื่องนี้เล่าเรื่องราวของแอนดี้ดูเฟรนส์ชายผู้บริสุทธิ์ที่ถูกจำคุกตลอดชีวิตในเรือนจำชอแชง แม้จะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย แต่เขาก็ยังคงยึดมั่นในความหวัง ความอดทน และมิตรภาพที่ก่อตัวขึ้น หนังเรื่องนี้เป็นบทเรียนชั้นยอดเกี่ยวกับความหวัง การไถ่ถอน และอิสรภาพทางจิตวิญญาณครับ ไม่ว่าสถานการณ์จะเลวร้ายแค่ไหนครับ ต่อมาคือมหากาพย์แห่งอาชญากรรมที่ปฏิวัติวงการภาพยนตร์อย่าง The Godfather ของ Francis Ford Coppola นี่ไม่ใช่แค่หนังมาเฟียแต่เป็นการสำรวจอำนาจ ครอบครัว ความภักดี และการเสื่อมทรามของจิตใจ หนังเรื่องนี้มีบทพูดที่คมคาย การแสดงที่ยอดเยี่ยมของมาลอนแบนโด และอัลปาชิโน และการกำกับที่ไร้ที่ติ มันคือมาตรฐานของหนังคุณภาพที่หาใครเทียบยากครับ สำหรับคนที่ชอบความแปลกใหม่แหวกแนวและมีสไตล์ต้องไม่พลาด Pulp Fiction ของเควนติน ทารันติโน หนังเรื่องนี้เล่าเรื่องแบบไม่เรียงลำดับเวลา ตัวละครมีเสน่ห์ บทพูดมีเอกลักษณ์ เต็มไปด้วยความตลกร้ายและความรุนแรงที่ลงตัว มันเปลี่ยนวิธีการเล่าเรื่องในภาพยนตร์ไปตลอดกาล และกลายเป็นหนึ่งในหนังที่คูลที่สุดเท่าที่เคยมีมาครับ หากคุณกำลังมองหาภาพยนตร์ที่อบอุ่นหัวใจ และสร้างแรงบันดาลใจ Forrest Gump คือคำตอบ หนังเรื่องนี้พาเราย้อนไปดูประวัติศาสตร์อเมริกา ผ่านสายตาของชายผู้มี IQ ต่ำกว่ามาตรฐาน แต่มีหัวใจที่บริสุทธิ์และโอบอ้อมอารี ทอมแฮงค์สถ่ายทอดบทนี้ได้อย่างน่าทึ่งทำให้เราเชื่อและหลงรักในตัว Forrest หนังเรื่องนี้สอนให้เราเห็นคุณค่าของชีวิต ความรัก และโชคชะตาที่ไม่คาดฝันครับ มาถึงภาพยนตร์ที่สะเทือนใจและมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์อย่าง Schindler's List ของ Steven Spielberg หนังขาวดำเรื่องนี้บอกเล่าเรื่องราวของออสการ์ชินเลอร์ นักธุรกิจชาวเยอรมันที่พยายามช่วยชาวยิวให้รอดพ้นจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 มันคือภาพยนตร์ที่ทรงพลัง เจ็บปวด และจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องดู เพื่อไม่ให้ประวัติศาสตร์ที่โหดร้ายซ้ำรอย หากคุณชอบหนังไซไฟที่ฉลาดล้ำและจุดประกายความคิด The Matrix คือสิ่งที่คุณต้องสัมผัสครับ หนังเรื่องนี้ไม่ได้แค่สร้างปรากฏการณ์ในด้าน Visual Effect และฉากแอคชั่น แต่ยังตั้งคำถามเกี่ยวกับความเป็นจริง การเลือกเสรี และธรรมชาติของการรับรู้ มันคือภาพยนตร์ที่เปลี่ยนแนวคิดของหนังไซไฟไปตลอดกาล และยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับผลงานอื่น ๆ อีกมากมายครับ สำหรับคนที่ชอบความซับซ้อนชวนคิดและงานสร้างที่น่าทึ่ง Inception ของคริสโตเฟอร์ โนแลนเป็นอีกเรื่องที่คุณห้ามพลาด หนังเรื่องนี้พาเราดำดิ่งสู่โลกแห่งความฝัน ที่เป็นทั้งเครื่องมือในการขโมยความคิด และสมรภูมิอันตราย ด้วยแนวคิดที่ล้ำสมัย โครงสร้างเรื่องที่ซับซ้อน และงานสร้างที่ตระการตา Inception คือประสบการณ์ทางภาพยนตร์ที่คุณจะไม่มีวันลืมครับ ไม่ใช่แค่หนังคนแสดงเท่านั้นที่ควรค่าแก่การดู ภาพยนตร์แอนิเมชันจากญี่ปุ่นอย่าง Spirited Away ของ Studio Ghibli และฮายาโอะ มิยาสกิ คือผลงานชิ้นเอกที่ได้รับรางวัลออสการ์สาขาภาพยนตร์แอนิเมชันยอดเยี่ยม หนังเรื่องนี้พาเราไปสู่โลกแฟนตาซีอันน่าอัศจรรย์ เต็มไปด้วยจินตนาการอันบรรเจิด ตัวละครที่มีเสน่ห์ และข้อคิดเกี่ยวกับวัยเด็ก การเติบโตและการเคารพธรรมชาติ มันคือผลงานศิลปะที่งดงามและประทับใจทุกคนครับ มาถึงภาพยนตร์จากเกาหลีใต้ที่สร้างประวัติศาสตร์คว้ารางวัลออสการ์สาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยมอย่าง Parasite ของบองจุนโฮ หนังเรื่องนี้เป็นความตลกร้ายที่เสียดสีสังคมได้อย่างเจ็บแสบ เล่าเรื่องความเหลื่อมล้ำทางชนชั้น ผ่านสถานการณ์ที่คาดเดาไม่ถึง เต็มไปด้วยความตึงเครียด หักมุม และข้อคิดที่ทำให้เราต้องกลับมาคิดถึงความเป็นจริงในสังคม มันคือหนังที่สร้างปรากฏการณ์และพิสูจน์ให้เห็นว่า ภาพยนตร์จากเอเชียก็สามารถคว้ารางวัลใหญ่ระดับโลกได้ครับ ปิดท้ายด้วยภาพยนตร์ที่ปฏิวัติประสบการณ์การรับชมในโรงภาพยนตร์อย่างอวตารของเจมส์คาเมรอน แม้เนื้อหาอาจจะดูเรียบง่าย แต่สิ่งที่ทำให้อวตารเป็นตำนานคือ การใช้เทคโนโลยี CGI ที่ล้ำสมัยที่สุดในยุคนั้น สร้างโลกแพนโดราที่สวยงามและสมจริงอย่างน่าทึ่ง มันคือภาพยนตร์ที่ทำให้เราตระหนักถึงพลังของภาพยนตร์ ในการพาเราไปสู่โลกใหม่ๆ และผลักดันขีดจำกัดของเทคโนโลยีครับ นี่เป็นเพียง 10 เรื่องจากภาพยนตร์นับไม่ถ้วนที่ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังทุกท่าน ควรหาโอกาสดูสักครั้งในชีวิตครับ ภาพยนตร์เหล่านี้ไม่ได้ให้แค่ความบันเทิง แต่ยังให้แรงบันดาลใจ ข้อคิด และประสบการณ์ที่ลืมไม่ลงครับ ลอง list ไว้ในใจดูนะครับว่าเรื่องไหนที่คุณจะเริ่มดูเป็นเรื่องแรก สำหรับวันนี้ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องราวที่น่าสนใจอื่น ๆ สวัสดีครับ